แท็บพามาร้านลับนะคะ เป็นร้านอาหารอีสานใจกลางเอกมัยที่แบบโคตรอร่อยทุกคน มากทุกคน ใครมาต้องลองจริงๆ อืม
นี่กินอย่างเงี้ยเกาะคำเดียวหมดเลย
ยำนะคะ จะร้องไห้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ Big C เอกมัยค่ะทุกคน แต่เราไม่ได้มากิน เอส แอนด์ พี นะ แท็บพามาร้านลับนะคะ เป็นร้านอาหารอีสานใจกลางเอกมัยที่แบบโคตรอร่อยทุกคน คือได้รับคำแนะนำมาจากคุณแอมมี่กิติยานะคะ แล้วแท็บมากินกับนางหนึ่งรอบมันไลฟ์สดด้วยกันนะคะ ที่ร้านนี้ แต่เดี๋ยวคราวนี้จะพาเพื่อนๆมากินกันค่ะ ตามมาดูกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านโปรดคุณเอมมี่กิติยานะคะ ชื่อร้านตำหนักอีสานทุกคน ซึ่งอยู่ซอยเอกมัยเลยนะ ใจกลางเลย ใครที่อยากมานะคะแท็บขึ้น location ไว้ให้แล้วนะคะ ก็ search ตาม Google Map ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ อ่ะก่อนกินข้าวนะคะ เราก็ไม่ลืมที่จะกินนี่นะคะ อมารี เอส เอส นะคะ ตัวนี้นะคะบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลนะคะ ที่สำคัญเป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวที่ลดโซเดียมนะคะ บอกเลยตัวนี้คือปังมากทานก่อนอาหาร สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะเออนี่เห็นไหมทานจริง ไม่ว่าจะสายแบบกินของเผ็ดของทอดของยำของรสจัดนะคะ บอกเลยว่า อมารี เอส เอส เอาอยู่เพียงกินวันละเม็ดเท่านั้นก่อนอาหาร สิบห้า นาทีนะคะ หรือว่าใครที่ดื้อยานะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็เอาอยู่เหมือนกันกินไปเลยค่ะ วันละ สอง เม็ดเท่านั้นนะคะไง original นะคะ ก็คือ อมารี เอส เอส เนาะแล้วก็เราคิดค้นมา เก้า เดือน สิบ เดือนนะคะ กว่าจะได้ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่ง เพราะฉะนั้นน่ะมั่นใจเลยว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีแน่นอนเนาะอืมเดี๋ยวกินข้าวกันค่ะ อาหารมาแล้วนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด เจ็ด เมนูแบบจุกๆค่ะ บอกแล้วว่ากินแตกๆแต่ตัวไม่แตกเพราะเรามี อมารี เอส เอส นะคะ เออ ซึ่งคุณโอ๊คก็กินไปน่องหนึ่งแล้ว แท็บก็กินไปอีกน่องหนึ่ง
มีน่องนะ
ได้ได้ได้
ไก่ทอดที่นี่อร่อยมากบอกเลย
ปีกไก่ทอดที่นี่อร่อยมากทุกคน ใครมาต้องลองจริงๆ อืม
นี่กินอย่างเงี้ยเกาะคำเดียวหมดเลย
แล้วก็คือของโปรดอีกอย่างหนึ่งของแท็บนะฮะก็คือ
ตับหวาน
ใช่ตับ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 
อยู่ใกล้ๆเลยเนาะ
อืมเอาไหมคะ
ไม่เอาครับผมกิน
คุณโอ๊คไม่ค่อยชอบกินตับ
ไม่ชอบกินตับนี่
แต่แท็บอะชอบกินตับเลย
Sorry children
อืม ร้านนี้บอกเลยว่าเผ็ดน้อยกว่าโจโจนิดเดียว
ดูดิ
อย่าดีดน้ำยำใส่หน้านะ
อยากให้ทุกคนดูสีอะแบบสีมันเขียวเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
คือมันเข้าไปในแบบวุ้นเส้นเลยอะดูดิ
อือหือ
แค่เห็นเหงื่อไหลแล้วอะใครเป็นบ้างแค่เห็นมันจะรู้สึกหูแบบคันๆแล้วก็เหงื่อไหลเวลาของเผ็ด
กินก็ไปเด็กจริงอะ อร่อยนะแต่เผ็ดแบบ สะใจอะ
แต่อร่อยเนาะ ร้านนี้นะคะเนื่องจากอยู่ที่เอกมัยนะคะฝรั่งจะเยอะแต่ว่าเขารสชาติไทยมากเลยเนาะ
อืมต่างชาติเขารู้จักอาหารไทยมานานแล้วหลายสิบปีแล้วจนทุกวันเนี้ยเขาเริ่มกินรสชาติเหมือนคนไทยแล้วเหมือนเพื่อนเราอย่างเงี้ยเพื่อนต่างชาติอะ
อืม อืม
ไม่ชอบรสชาติฝรั่งชอบรสชาติไทยชอบกินปลาร้า
ใช่ บอกเลยร้านเนี้ย เผ็ดจริงๆถามคุณเอมมี่กิติยาได้
สะใจอะ
คือน้องๆโจโจ้เลยอ่ะใครที่อยากกินโจโจ้ก็มากินร้านนี้ได้นะฮะแถวทองหล่อเธอลองกินมาแล้วนี่คอหมูย่างที่เนี่ยคือแซ่บแจ่วร้านนี้จะไม่ออกแจ่วเค็มแต่มันแจ่วหวานๆเออแทบลืมขึ้น
อืม
คิว อาร์ code เอาไว้ข้างบนนี้สักสิบวิเพื่อให้ใครที่อยากแบบผอมใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายแล้วอยากมีตัวช่วยดีๆนะคะก็ต้องมี Amari เอส เอส นะคะเป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวที่ลดโซเดียมด้วยใครกินของเค็มสาย drinking เหล้าอย่างเงี้ยกลัวบวมน้ำอ่ะ Amari เอส เอส ช่วยได้ขึ้นเลยค่ะ เธอคอหมูย่างคือดีมากอ่ะเดี๋ยวเราเราต้องไปเมนูอื่นบ้าง
อ๋อโอเคขอโทษครับ
เผ็ดสะใจเหรอ
สะใจมากเลยโอ้ชอบกินเผ็ดไง
คุณโอ๊คเมื่อก่อนกินเผ็ดไม่ได้เลยแต่ตอนนี้คือกินเผ็ดแซงหน้าไปแล้วอ่ะสามตับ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 
ราคาหมูก็ยังคงแพงอยู่เหมือนเดิมแหละ
อืม อืม
เรื่องความที่เราคิดออกนะไม่รู้ใครอยากกินหรือเปล่าเนื้อจระเข้ครับผม
คืนดูข่าวแล้วเขาบอกว่าเนื้อจระเข้เนี่ยถูกกว่า
ใช่ครับ
เนื้อหมูเยอะแล้วก็โปรตีนสูงกว่า
ก็คือเหมือนกันเลยอะรสชาติคล้ายๆเนื้อจระเข้รสชาติคล้ายๆแบบหมูผสมไก่อะ
อืมมา
กินส้มตำกันตำไทย
ตำไข่เค็มโอ้ยใส่
ดูไข่เค็มก่อน
ดูดิใส่เค็มไปแบบน่ากินมากแล้วคือใส่ถั่วให้เยอะมากนะฮะ เหมือนตัดเผ็ดจากยำวุ้นเส้นได้ดีเลย
มันไม่ค่อยเผ็ดเลยอ่ะอันนี้คือรสชาติแบบเหมือนโอ๊กกินเมื่อก่อนอ่ะ
เนาะ ใช่นี่ก็คือจะเป็นรสชาติแบบเขาคือตำไทยตำไทยก็คือจะหวานๆอยู่แล้วเธอก็คือตำไทยจะออกหวานหน่อยแล้วก็มีไข่เค็มเข้ามาตัดเพราะฉะนั้นนะรสเผ็ดมันก็จะเบาบางลงไง
อืม อืม
อ่ะมาตำกุ้งสุกต่อนะคะเพราะว่าช่วงนี้เราไม่อยากกินของสดเยอะเราก็เลยเอาเป็นกุ้งสุกนะกุ้งไซส์ปานกลางไม่ใหญ่มากนะคะ
อืม อืม
จัดจ้าน เนี่ยแทบอะชอบมากนะยำวุ้นเส้นแต่กินทีเนี่ยน้ำตาเล็ด
บอกแล้วมันคือน้ำจิ้มซีฟู้ด เผ็ดมากเห็ดหูหนูเนี่ย
คลิปนี้ก็คือเผ็ดจนแฟนร้องไห้
มันมีซีรีส์ที่เราอยากให้ดูดูมากใน Netflix The Way of Hot and Spicy
อืมอืมอ่า
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าการกินเผ็ดแล้วก็เอาการกินเผ็ดอะมาสอนในชีวิตจริง
อืม
apply ว่าแบบว่าเออแบบความมันเหมือนความรักอะบางครั้งอะมันต้องมีเผ็ดมันต้องมีหวานมันต้องมีเปรี้ยวผสมกัน
อืม อืม
เพื่อให้แบบรสชาติมันกลมกล่อม
นี่คือใส่ปลาร้าคราวที่แล้วสั่งมาแล้วประทับใจมากเพราะว่าหอยแครงค่อนข้างแบบสะอาดแล้วก็อร่อยลวกกำลังได้แบบพอดีพอดีนะไม่แบบไม่สดเกินไปอ่ะ
มาสักคำสิ
อืม
อืม แต่ว่าอันนี้เผ็ด
แต่หอยแครงอร่อยมากอ่ะคือเขาลวกกำลังดีดีอ่ะเขาไม่ได้ลวกแบบดิบไปอะไรอย่างเงี้ยอืมยำนะฮะ จะร้องไห้ มาย้ำไก่ทอดใครบอกไก่ทอดเหลือไม่เยอะเธอเปิดออกมาดูดิ
เยอะเยอะสามคำหมดแล้ว
อร่อยอ่ะ
อืม
คืออร่อยจนกินไม่พูดกันหรอ หรือหิว
เปล่าเผ็ด <laughs> คือเห็ดหูหนูมันอมน้ำใช่ไหมแล้วมันอมน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
<laughs> หรือน้ำยำเนี่ยไว้ได้แบบสะใจมาก
ข้าวต่อจ้า อร่อยจังตังอยู่ครบหรือเปล่า อยู่ครบเขาแฟนจ่าย
อืม
อืมอุ้ยร้านนี้ก็คือแซ่บมากทุกคนใครที่มาอยากให้มาลองนะฮะ คอหมูย่างสับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังว่าอันไหนที่ชอบมากที่สุดนะคะอันที่ชอบมากที่สุดนะในร้านนี้นะคะก็คือตำไทยไข่เค็มอร่อยมากแล้วก็ยำวุ้นเส้นต่อมาค่ะอย่างที่สามก็คือไก่ทอดค่ะปีกไก่ทอดคือโคตรอร่อยนะคะอย่างที่สี่ก็คือตับหวานก็คือของโปรดแทบเหมือนกันเนาะอู้อร่อยมาก เป็นอะไรเหรอเผ็ดเหรอเธอ
เหงื่อแตกนะ
ช่วงนี้นะคะโควิดก็ค่อนข้างระบาดนะคะอยากให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยไปไหนมาไหนก็รักษาระวังตัวกันด้วยนะคะเพราะว่ามันสำคัญเนาะทั้งความรับผิดชอบต่อตัวเองรับผิดชอบต่อครอบครัวรับผิดชอบต่อสังคมนะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนให้ผ่านแบบช่วงนี้ไปได้เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบมีคอนเทนต์ว่าอยากให้ได้ไปถ่ายที่ไหนนะก็บอกแท็บมาได้ว่าแบบเอออยากให้น้องแท็บไปถ่ายที่นี่ที่นี่ที่นี่แนะนำร้านมานะแท็บก็จะพยายามทำคอนเทนต์ให้แบบเพื่อนๆดูกันตลอดเนาะเออสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แท็บด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครที่อยากมาร้านนี้แท็บแปะชื่อไว้ให้แล้วนะคะก็คือ search Google Map ได้เลยแล้วก็มาได้เลยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย